ครับสวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านนะครับ
โอ้
เมื่อนี้ก็ออกมา เด่นน้ำอาจารย์วี่นะครับบ่ได้มาหาเรานานแล้วนะครับ
เออเออเออ
ครับบ้านอาจารย์วี่นะครับเดี๋ยวไป พูดคุยกับอาจารย์วี่กันนะครับ
อืม
อาจารย์วี่สวัสดีครับ
ครับผมครับ งาน
อันนี้
ของนี่
เอาของดีมาให้ อาจารย์วี่
เครื่องในเบิด
มาขำมาคูนเครื่องในตัวหนึ่งแล้วก็นกมัน น้องแดงตัวหนึ่ง
อ๋อ
เครื่องในตัวหนึ่งเอาไปใส่ตุ่มเบิ้งเบิ้งเป็นจังได
ได้จักมือเดียว
คิดว่าสิขันไหวหรอกนกสายนี่สายเครื่องในนี่ เป็นตา
เออได้ยินแต่
คู่ซับดีคู่ซับดีเสียงกลาง
บ่
นกเครื่องใน
เออ
เอามาขำมาคูนนะตัวของดีๆก็เอาแบ่งกันมาเลี้ยงมาแบ่งปันกันไป
ครับผม ครับผมขอบคุณได้หลาย
อาจารย์พี่เราก็
แต่ว่า
เสียนนกเขาสายนี่นะครับเสียนใหญ่เลยนี่
เออก็พอได้
เสียน
เด่นดูเออ
มิตรแฟนเพลง
แม่
นี่เรานี่ หมอแคนหมอลำแม่นเบิด
เออ แม่นอยู่ในนี่ละ
นะครับเป็นสร้างเฮ็ดพะเนียด
เออ ครับผม
ครับตัดผมนำนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ ทุกอย่าง
เช่นไหนเพิ่นคือบ่มานำจ้ะ
เสี้ยนไม้อันนี้อยากมาใจสิขาดเนี่ยเป็นฝีอยู่ก้นย่างบ่ได้
โอ้ ย
ฝีอยู่ก้นไปเฮ็ดบุญแล้วก็เป็นฝีบาดนี่ไปบ่ได้
เออเออเออ เออเออเออโอ้ยเสียดาย
ฝีอยู่งามก้นของหลาไผล่ะเป็น
เนาะ
ไข่ย่อนพุ่นตัว
โอ้ยมันก็แม่นเดี๋ยวเอากระตุ่มมาใส่นกไว้ก่อน
ว่า เอากระตุ่มมาใส่เบิ่งวิ่งเบิ่งได้เบิ่งนกมาตะ สายเขื่องใน
เออ
กับ
สายเครื่องในเนาะ
อีกตัวหนึ่งก็ได้มาตะบันน้องแรง
เออ
ก็ ตำบลคำให้ใหญ่
เออเออ
ได้มาสาย ก็เป็นต่ออยู่นกบริเวณเป็นหวาหินนะครับนกสาย ครับ แล้วก็ เลี้ยงนกคุมก็มีนก ปลอดก็มีนะครับแต่ว่าก็คือจะบ่ ค่อยได้ไปต่อ
ช่วงนี้ ยังบ่ได้จักโตได้นก
อ๋อบ่ได้
พวกขนลนนี่ก็ดี
ทายขน
นกก็สิได้
นกช่วงนี้จะทายขน
ฮอด
ทุกตัวนะ
สิฮอดขวบ
เพราะว่ามันสิส้นขวบ
นั่นเด้ตัวมาแต่พิมล
เออจังเวิงโต
แล้วก็ไปหามาคือว่านี่ล่ะ
ต่อแล้วก็หอยอยู่อาบแดดอย่างดีนะครับบริเวณพอดีเลยนะมองหอย
เอา เอ้ย
ถึกแดดย่ำเช้า9 โมงเช้า เบิดประมาณ4 โมง 5 โมงพอดีนะครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นกถึกแดดแบบนี้หาวนะครับถ้าเป็นนกต่อ ถึกแดดตอนเช้านะครับ
โอ้ย เก่งหลายเก่งหลาย
ของดีต้องแบ่งปัน
ครับผม
แบ่งปันกันมา ขำมาคูน
แมน
อย่าสิเอาไว้ผู้เดียวมันกับบ่แมน แบ่งอาจารย์ท่านอื่นไปนำนะครับ
โตอยู่บ้าน แมนอยู่ เมื่อนั้นเบิ่งคลิปอยู่บ้านอีหยัง ว่าให้เขาไปเอานกดิวนั่น
โอริวตันเฉลยตัวแรก
ดิวตัน
ผมปล่อยไปแล้วสองแดง
โอ้โอ้โอ้
ปล่อยไปแล้วเขาอยากได้ริวตันแต่ว่าเลี้ยงบ่ได้เพราะว่ามันเป็นนกเฉลยตัวแรก เฉลยตัวแรกห้ามเลี้ยงคันเลี้ยงนะแพ้นกต่อ
แมนแมน
คัน นกได้ตัวแรกนั่นคันเป็นนกแอบนกย่างแล้วบาดนี้นก ตัวใดมันนะมันจะมีอันเป็นไปบ่บาแล้วสูตรหรืออันไหนเป็นอันไหนละ มันเป็นจังสันเป็นเคสเป็นกลนะครับนกเขา
แมนอยู่ ตามธรรมดาเพิ่นก็บ่ให้เลี้ยงนะ
บ่ให้เลี้ยงนะครับ ให้แวงไปทางอื่นไป
ให้แบ่งไปทางอื่น
กำปีกซะก่อน คนสิรุด
ตัวนี้น้องแดงบ่จักเนาะ
หางยาวตัวนี้เครื่อง
เครื่องบ่นี่
ตัวนี้เครื่องอำเภอเครื่อง
ครับผม เอาไปดูเอ
ไปคำไปคูด
้ย คำคูดเบิ่ง
นะครับ นกเครื่องนกสายท่ามนะครับนกตัวนี้
ว่าสายถ้ำนะมันขึ้นไว้
นกสายท่ามปลาทม นะครับ นกสายท่ามปลาทม
ได้ยินว่า ไปอยู่ 2-3 เทื่ออยู่
ครับ
แต่ว่าก็ได้คู่เที่ยวบ่
ก็บ่พลาดได้ละเอานกใหม่ไปบ่ได้เอานกเก่าไป เอาเจ้าซียอดไป ซียอดก็ได้มาตะเขืองคือกันนะนกต่อตัวนั้น
บ่
นกม่วมตาฮัดปีนี้ ม่วมตาได้เฉลย
โต
เจ็ดตัว
บ่
บ่ทันได้เก่งดอก เป็นนกเสียงกลางคืนตัวนี้นกได้มาตาบ้านน้องแดง
น้องแดงเนาะตัวนี้เนาะ
นกหวาหิน ปุ่มหินนี่
ตัวบนนาค่ำได้จักตัว ตามเบิ่งคลิป
วันนาคำ
เออ
นกต่อหรือนกใหญ่
นกต่อ นกไม้อันน่ะไปหาต่อนั่นได้จักตัว
โอ้หน้าค่ำเจริญ
เออนะครับ
หน้าค่ำเจริญห้อมตะไลเฉลยตัวเดียว
บ่
แต่ว่าก็ฝีปากก็โอเคอยู่ นี่ครับนกได้มาตาบัน
ตามไปเบิ่งคลิปเบิ่ง
น้องแดงนะครับ
เบิ่งคู่เที่ยวอยู่เลย
น้องแดง
เออ
ครับขอบคุณอาจารย์
เออเออเออ
นี่นกตัวนี้ฝีปากกระจัดเหียบยันยันนะครับจะเป็นนกต่อหมานนกตัวนี้
เออเออ
เหียบยันยันเสียงกลางเหียบแอคโคนกตัวนี้
เขาร่มมีบ่
เบิ่งได้เสือซับนั่น
เออได้
ได้เสือซับนี่เบิ่งมาลายซับนี่คือนกนี่คารม
โอ้
เบิ่งบ่ต้องเบิ่งหลายละครับเบิ่งนกซับ เบิ่งลายเสือซ้อนั่นอยู่ลายนั่นคันเป็นซับซับบ่เรียงกันนั่นแม่นโดดนกซับนกสอนนกคารมนกปากจัด
ครับ เออ
ครับคันนกลายเสือเรื่องลงไปเป็นแถวนั่นบ่ซับนกลงเดียวนะครับ
คือนกลงเดียวเนาะ
ครับตัวนี้นกซับคือการนกเครื่องในตัวนี้
เออ
นี่ก็จะคั้นไว้อยู่หรอกครับนกตัวนี้ ขึ้นเกินอยู่หรอกนกของดีก็แบ่งปันกันไป
เออของดีของดีขอบคุณหลายๆเด้ออาจารย์เด้อ
ครับแบ่งกันไปของดีต้อง
แม่น
เอาไปคู่หมองนะครับเอาไปหมองเดียวบ่ได้
แม่น
มันเป็นจังสี่นะครับลักษณะของการเล่นนกเขา
ครับผม
เมื่อผมก็เอานกมานำนะครับ
เอามานำกดว่าสิ
ให้อาจารย์วีพาไปหมองได้ก็ได้หรอก บ่ได้ซีเรียสว่าได้บ่ได้ไปเบิ่งสถานที่ใหม่ไปเรื่อย
สิพาไปเบิ่งนกดิวตัวนี้คันทัน
ๆบ่ได้ซีเรียสนะครับ
ตัว
เพราะว่า เรื่องได้นั้นเรื่องปกตินะครับ
เออ
บ่ได้ก็ปกติ
เออเออ
ใจมากนะครับแดดปานใดก็ไป
ใจมาก
ฝนตกปานใดก็ไป
แม่น
โมแมนเป็นธรรมดานะครับเป็นบ้านะครับ
เป็นบ้าเออเป็นบ้า
โมแมนว่าคนดีเด้
แม่น
ให้เป็นบ้าให้เป็นบ้าแต่ผมซะอาจารย์เลย
เออผมก็เป็นคือกัน
ไอ้เป็นสิวตัวนี้อาจารย์มีป้อนน้ำมันตับปลาได้นี่เด้อ
เออก็จังว่า
ป้อนแล้วบ่ล่ะ
บ่
เอาออกมาป้อนเด้อกำออกมาป้อนมันสิเป็นหนักเด้
เออก็
มีบ่ล่ะน้ำมันตับปลา
บ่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 ได้ซื้อมา
ซื้อมาป้อนจัก2 เม็ด เอาน้ำรองน้ำมันตับปลาแล้วก็กำป้อนโลดเป็นสิวแล้วสิวลงตาแล้ว
หาย
กำลังแม่นขันลงไรนี่เป็นหนักเด้เด้
เออ
กำลังออกตาข้างนึง
เออ
มันจะรักษายากนี่ครับนกเป็นสิวลักษณะสิวขอบเปียกตานะครับ
ขอบตามันเนาะ
ขอบตาข้างขวานะครับข้างขวาข้างหนึงนะครับเป็นสิวแล้วบะไลก็เริ่มเปียกแล้วสีบะไลแล้วนะครับน้ำมันตะปาอัดนะครับสมัยเสมอนี่ง่ายแต่สมัยตะกี้ผมเล่นตะข้าว30 ปีที่แล้วนี่ผมไปหาขุดกระปูแล้วนำทงหน้ามาปอดนะครับ ว่าสั่นก็ตับไก่ขาไก่เอาขันไปซื้อไก่ตลาดก็เป็นยานติดเสือนะครับ
แม่นอยู่
น้ำมันตับปลานี่ล่ะซุมือนี่ง่ายความสะดวกซุมือนี่อาจารย์วีแล้วกำลังแซมพะเนียด
แต่ว่าไปเห็นอยู่หมู่บ้าน มันก็ย่ำเขาอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ มื้อนี้มันสวยแล้ว จักมันสิอยู่ของเก่าบ่อยู่
นกนี่หมู่นี้แก้วเก่า
เนาะ
หมู่นี้แก้วเก่า มีอยู่หม่องเก่าตลอด เพียงแต่ว่าการเวลาการใส่นี่จะบ่คือกัน คือคันเช้าไปแต่เช้าเพิ่นจะกง คันไปสวยแน่ 4 โมง 5 โมงเพิ่นก็จะเซาคึกเซากง เพิ่นจะใส่ขน บ่หัวซา
ก็สิเป็นทำนองนั้นบ่
คันเพิ่นหวงนกแม่นั่นแม่นอยู่ หวงนกแม่สิผสมพันธุ์กันนั่น ห้าวทุกยาม ไปยามใดก็ได้ ครับ แบ่งปันอาจารย์วีสองตัวนะครับมื้อนี้
แม่นอยู่
นกเครื่องน่าจะขันไวนะครับ นกเครื่องนี่ค่อยว่าเป็นนกไอ้ ขึ้นควานลูก ขึ้นควาน ขึ้นควานเร็ว ครับ
ว่าจังซั่นก็ได้นกเลี้ยงดีดอก หานกเก่งๆ นั่นล่ะ บ่เก่งๆ
ครับ ครับ อาจารย์กำลังเอานกลงนะครับ ผูกเชือก ผูกเชือกย่องเอา
เออ
ระวังแต่เชือกหลุดมือเท่านั้นละ
แม่น บ่หลุดดอกเชือก ผมก็ซื้อมาเตรียมพร้อมอยู่ดอก
ครับ ว่าแม่นได้ลงลิฟต์เอาโลดนะครับ นกต่อ ห้อยเชือกเอา อาบน้ำแล้วก็ตากแดดบาดนี้
ห่วย ก็สิไปต่อตัว โอ้ นกจารย์ศักดิ์เรามาให้เดียวนี่
ใส่ศักดิ์
นี่ดิ
ศักดิ์จะมาสมอ
ครับ โอ้ย สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดี บ่เห็นจักเทื่อ
สุขภาพแข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรง ค่อยไปค่อยมาเด้อ
จ้า จ้า กินข้าวมาแล้วบ่ล่ะ
ย่างกินมาเรียบร้อยแล้ว
กินกับหยัง
ค่อยไปค่อยมา อย่าย่างไว มันล้ม มันสิยาก
โทษที ซักเขาว่า แล้วคือบ่มาจักเทื่อเขาว่า
ผมก็ต่างคนต่างมีภาระนั่นละ
ไปเรื่อยๆ ของเราหั่นล่ะ
ยากตัว
เออ
อาจารย์ท่านอื่นก็สั่งเฮ็ดเพนียดอยู่ ก็บ่มีเวลาเฮ็ดให้
แม่น
สามหลังสี่หลัง มีแต่ไปก็ไป
แม่น
ตบป่นเข้ามาอีกสักก่อน ครับ อาจารย์วีไล่นกต่อเข้าเพนียดนะครับ
ที่จริงมันก็เอาตัวเด่นประจำกับตัวนี้ละ แต่ว่าตัวพิมูลยังบ่ทันได้เอาออกเป็นกิจจลักษณะ เพราะว่ามันต่างถิ่นก็เลยเอาให้มันคุ้นที่มันซะก่อน
ตัวอีแก่ถ้าถือหมอมา
เออ นี่โตห้อยอยู่นี่คือกัน
นี่ใส่
นะ
นะครับบาดนี้ก็สิได้
เอามาให้เลี้ยง
โอ้ เรามาให้เลี้ยง
ไปหมายต่อนะครับ บาดนี้ อากาศก็แดดดีโพดโล สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่านครับ อาจารย์วีสวัสดีเอฟซีเนี่ย
ครับผม โอเค
ไป บาดนี้ไปฮอดหมายใส่แล้วครับ อาจารย์วีเราพามาใส่นกดิวตันเสียงกลางใหญ่นะครับ แต่ว่าผมก็จะลงไปลองใส่เบิ่งนะครับ เพราะว่านกตัวนี้อยู่มานี่ 3 ปี 4 ปีแล้ว ลาวว่านะครับ บริเวณใส่ก็จะเป็นอ่าวทุ่งนาแคมป่ามันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหล่านะครับ เป็นเหล่าป่าพอก ป่าพอก ป่าทม ป่าหมกนะครับ กกหมก ขันนะครับ เสียงใหญ่ทั้งหน้าก็มีนะครับ นกเสียงใหญ่ครับผม ครับ ขันหลายอยู่นะครับ นกเสียงใหญ่ก็มีนะครับ อยู่ข้างในครับ นกดิวตันจะอยู่โซนนี้ครับ เสียงน้อยคู่กันนะครับ อู้ มีหลายอยู่นะครับ นกหาวนะครับ นกมื้อนี้หาวหลายนะครับ ยังลุ้นกันนะครับ ผมย่านแต่นกต่อ ผมบ่ขันเท่านั้นละ มาลุ้นนำกัน อาจารย์ไปเบิ่งนำกัน ไปต่อนำกัน ครับ ครับ อากาศแดดนะครับมื้อนี้ วันที่ 16 หวยออกนะครับมื้อนี้ ครับ หวยออกมื้อนี้ ให้อาจารย์ทุกท่านถูกโชคมั่นๆ นะครับ ครับ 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 เอาไปแต่ใส่อยู่บริเวณนี่ เพิ่นมาแต่ทางใดล่ะ ดิวตัน อาจารย์วีกกผู้อุ้งกันเด้อ เป็นตาใส่น่ะ มดแดงบ่น่ะ ครับ หวัดดีพ่อ หม่องไหนนกขันหลายแถวไหนบอกเนี่ย ดิวตันอยู่ไส ดิวตันโยนอยู่ไส นกขันอยู่แถวใด แถวนี้บ่ ด้านหน้านี่บ่ คนเพ่นพ่านอยู่บ่ คนบ่ค่อยเพ่นพ่านบ่ สงัดบ่
ยามมื้อเช้ามันก็มีอยู่แล้วเขามา
นี่ครับ ผมจะใส่ร่องตรงหน้านี่ ลองเบิ่งนะครับ ใส่กกสะแวงน้อยต้นนี้ละ นกจะเข้าบ่
สวนไปหั้นแน่
ครับ ครับ โอเคครับ
แต่ว่าส่วนมากมันอยู่นี่ละ
ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ พ่อ นะครับ ผมจะใส่กกสะแวงต้นด้านหน้านี่นะครับ ลองเบิ่ง ฮิมทางนี่ละ อาจารย์วีเราก็ไปโซนแถวกกพะอุงนะครับ นกกะขันหลายนะครับ นกป่า